อย่าเยอะเป็นโลสองโล
สวัสดีครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับเราก็กินข้าวกันครับ มีเมนูพิเศษพร้อม ก้อยเด็ก แดงจึงครึ่ง ผักมีที่ใบเพียบครับ
มีปลาส้ม ปลาส้มปลาส้ม ส้มปลา
ว่า
ทอดหมูสับ
เชื่อหรอกปลาดาวจุนปูนัวปลา
ตัวนายถือไฟไม่ได้ ไม่เห็นไม่เห็นหูเลย
โจ้ มันนอนอยู่วะ
บักน้อยตาลบ่ค่อยดีนว่าไอ้หมักถืออันอันนั้นเนี่ยสากเนี่ยนะว่าไม่สากที่ไหน ด้ามมันคือสากคือซื้อได้ไหน
โอ้บ่เข้าดอก
ชุดนี้ชุดนี้ก้อยเดียว ฮะก้อยหรือจุ
ไอ้ก้อยครับ ก้อยกินของ
พี่พ่อกินกับเขาวได้บ่แม่นกับแก้มนั่นน่ะ กับเขาวได้ บ่แม่น นั่นคำเอ้า
กินน้ำ
กินน้ำกัน ติดคอที่เอียน กินผักน้ำแน่มันมีวิตามินเด้โปรตีนและเกลือแร่อยู่นำกัน
เอาผักรวมมันต้นใหญ่นะ
เอียนตอนทำนี้ก้อยนะครับปากว่าลง
บ่นี่ไหม
เนี่ย โอ้ต่อไปบ่ได้แกงมืออื่นบ่ได้เฮ็ดเป็นน้ำบ่ได้สดเอาคือ
บ่ว่าต่อไปเดี๋ยวนี้แหละ
ไหลลื้อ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 ลงเลย
เดี๋ยวนี้แหละ
บ่ดอกปั้นเอาสิ
ปั้น <laughs> มันคือปั้นน่ะเดี๋ยว ยำเอานี่อะไรอย่าไปอยากกินอาหารบดทำไม
พูดกัน
เนี่ยตะพูดเห็นอย่างไร
น้ำ
บอกน้ำไปกินครับผม ประหยัดประหยัด
ประหยัดได้ประหยัดเด้อ
แม่ เอาแก่ผมโอนเงินให้ครับผม
กับพวกเจ้าจมอยากแอร์เย็นแอร์เย็นเนี่ยเจ้าคือมาหารกับตะละก่อน อะ
เงินเจ้าวันใจก่อนเถอะ
เออ
โอ้เจ้าทำบาปแกเนาะ
เอาเจ้าก็ได้พวกเจ้าจมแต่อ้วนเราทนไม่ได้นะ
ไปบ่ปากแกได้ล่ะ
ก็ผมผมว่ามีตังค์
บ่ปากได้ฮ้อนอ่ะ
ก็ผม
เนียนกับพ่อนี่อันนั้นปากอยู่ไหน
ผมว่ามีตังค์น่ะ
บ่ปากคือเลย ไปพูดอย่างดี
เห็นบ่ ต่อไปเจ้าสงสารเราเจ้าก็ต้องมากรอกน้ำเกิดไว้นะด้วยเรา
โอ้ยมันลูกพี่ออกงั้นน่ะมันบ่ตาอ้วนถือเรียกเด้ เรียก
โอ้ยเงินถือเลขอะกินเบิดจะโดนแล้ว
คนเฒ่าเงินคนเฒ่า
เออ งั้น
ซอยไปแล้ว
สีหาเครื่องแล้วสีหาเครื่องแล้ว
เลิกอ่ะ พอดีทำเนี่ย
เงินว่า
ไปเนียนยางความรถแล้ว
เงินว่า
ยางไรไป
ขอเพิ่นเครื่องชั่วโมง
โอ้ยมึงกัน
น้ำมาลงยังมาล้าง
จะวางโทรศัพท์ก่อนมาได้นะยิ ยามอยู่ใกล้กันก็เป็นแนวนึงปัดยามอยู่ไกลก็ใจจิหลุดจิขาด
อืมบ่ได้โทร
เนี่ย
บ่ได้โทรบ่ได้โทร โอ้โห
เบิดพอดีเดี๋ยวเรียกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ครับ
เอาเอามันจะได้จบมือนี้
เมื่อคืนก็ใช่ไงเราเมื่อคืนก็ได้
ผมไม่ได้
สอดวะ ตอนนี้ก็ได้
เขาจะได้มีแหง นอนตีหนึ่งตีสอง
โอ้เอาไปกิน
ได้มี
ใคร
เด้อนี่เมียซื้อพัดมี
แหงลุกขึ้นมาเฮ็ดงาน
ผู้ใด
ให้เนี่ย
โอเค ถ้าได้ซ่อมปืน
อืม
เน่าถิ่มเด้อ
ซ่อมไฟ <laughs> อย่างกระดอ
อืม
ไฟบ่พังแล้วทีเดียวเนี่ย
อืม
บ่ค่อยฟังเดี๋ยวนี้นะ
ยิ้มเลยเหรอ
เอา
เอาน่ะเราถามว่าไม่เสร็จแล้ว
โอ้ บ่ธรรมดาครับเชฟมักก็ได้ บ่ธรรมดาครับอามหน้ามันมีเมนูก้อยเด็ดบ้างครับ
จริงๆนี่คืออะไร
เหงาครับช่างเชียนไดนาโมบ่มีหนูไปหาก็เหงา เฝ้าแต่ครัว
อัศวินราชการ
<laughs> ซื้ออันนี้ซื้อในโอมีเดีย
แกแกหน้ารถไม่กระดาษเช็ดชู่ป่ะ
อัศวินรัตติกาล บ่มีครับบ่มี
โอ้
ผมไม่รู้อยากไปเซ็ตอย่างผมมีผมมีแต่ผ้าเช็ดรถอ่ะ
เจ็บมือเนี่ย อืม
ผ้าเช็ดรถที่ผมเอาไว้เช็ดล้างรถน่ะ มีอยู่ผืนเดียวแค่นั้นแหละเบิดชีวิตและจิตใจ
ฝนตกผมพาข่อยไปไต่อึ่งเด้อพี่เด้อ
เพราะว่าผ้าชีริ้วก็ต้องให้ตาหมักผ้าไปผ้าชีริ้วอันเก็บไว้ในรถก็พากันเอามาซอยกินไปแล้วเว้ย
คนละประเภทกันแล้ว
ได้บ่วะ อันนี้อันนี้ได้บ่ ได้อยู่เลยเนาะ มันเลยบ่เหลือ อ่าดิพอแต่สบายได้คอนวอยผู้ใดวะ โอ้เอาเอาเห็นแต่นิ้วออกมาไอ้ตอบท้ายถือเปล่า
ไอ้ยิ้มมา ไอ้ยิ้มมา
อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ย
โอ้ยไม่ต้องสืบ โอ้ยเสียงเออขาวทำไมมึงเนี่ย
เฮ้ยแต่ปกติไอ้คิมแล้วนอน กองด่างที่นี่เนี่ยสั้นใต้นี่ ว่านั่นปีกไก่นี่ปีกไก่ว่าเรียกปีกไก่เอาบ่นั่นปีกไก่บ่เอาเอาเรียกปีกไก่บ่
ว่าปีกไก่นี่ขึ้นมาได้เนี่ยขึ้นสูงมาได้ เป็นจิ้งตก
โอ้ ส่งส่ง ส่งมาเลี้ยวไปถามไอ้มอดไอ้มอด
เออ เออเออ
ไอ้มอดกับป่าด้วยกินเอียนบ่
บ้าบ้า
ผัดเผ็ดปลาไหลถามด้วยเอา
ผมตายไปเนี่ย
เอากลับไปเอาตามมา ไอ้หมัก
ครับ
ไว้เอาไว้มือเศร้าว่าท่านแม่นบ่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แล้วหาทอดแค่แล้วทอดแค่มา
หาเมอ่าหาเมนูไหม โอ้คนมันไหลไปน้องมาใดครับบ่ กู้กัน อันนี้ก็ได้อยู่ได้ความอยู่อันนี้ผมว่าตั้งเหลือละสวยนึงนะมือเศร้า เอาปลาร้าตะอ้วนนะบ่แก่มานะ
อะไรเนี่ยไอ้โจ
บ่นั่นละมันเอาใส่ถุงไว้ไหมมันบ่แก่ดิ ใหญ่พอ บอกยังแซ่บเลยนะโอ้ แก ท้าพระเจ้ากินอ่ะ ผักกระไรเนี่ย สบายสบายพี่น้อง โอ้ยได้ไปไทยคลิปส่งงานบอดน้อยได้นี่ ถ่ายแล้วก็ยังไปอัพทีเดียวครับจะกี่อัพได้บ่ได้บ่รู้กัน รู้สึกว่าบางไหนนี่คลิปบางไหนนี่อืดๆไปละ กินไอ้ นั่นจุไปตีหาตอนครับ พอได้มีแฮงย่างไปไทยคลิปบอดน้อย ครับที่กินไอ้ย่างหมูน้ำจักน้อยนึง กันไว้ก่อนนะกันไว้ดีกว่าแกะ เพราะว่าถ้าย่างไปอัพคลิปไก่เป็นเครื่องกิโลนี่ก็ดี ไว้ได้งูกลับมากินข้าวอีกครับนี่ยาก อ่ะก่อนกินข้าว โอ้ฮ้อนๆเนี่ยกินอย่างกระเทียมได้ฮ้อนเนี่ย ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ